ก็วันนี้นะเดี๋ยวหนึ่งจะไปงาน Biblio Homemade นะคะ ก็ไปด้วยกันเลยดีกว่าค่ะ ตื่นเต้นมาก
ก็หนึ่งเริ่มเดินทางโดยการเดินไป เอ็ม อาร์ ที ค่ะ วันนี้ค่อนข้างร้อนเลย
เราลงไป เอ็ม อาร์ ที กัน
แอบเขินเหมือนกันนะตอนที่กำลังถ่ายอยู่ ใน เอ็ม อาร์ ที คนแน่นมาก เรียกได้ว่ามีที่ให้ยืนอยู่น้อยนิดหนึ่งก็ไปอยู่ในซอกๆหนึ่งในขบวนนะ
แล้วหนึ่งลงตรง เอ็ม อาร์ ที หัวลำโพง
ก็วันนี้นะคะ เราจะไปตรงอาคารไปรษณีย์กลางหรือ ที ซี ดี ซี นะคะ
แต่หนึ่งอ่ะไม่รู้ว่าจะต้องออกประตูไหนนะ
ตอนนี้งงกับทางออกมากเลยอ่ะ ก็คือ ยังไงดีนะ ก็คือออกมั่วไปก่อนนะคะ แล้วยังไงค่อยค่อยว่ากัน
จริงๆอ่ะหนึ่งถามคุณรปภมาแล้วนะ แต่เขาอ่ะก็ไม่รู้ หนึ่งอ่ะก็ไม่รู้จะออกทางไหนดีอ่ะ ก็เลยขึ้นขึ้นมาก่อนค่ะ
เดี๋ยวหนึ่งจะเรียกแท็กซี่ไปต่อนะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะ หวังว่าเราจะออกทางออกถูกนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วย
ก็ตอนนี้กำลังยืนเรียกแท็กซี่อยู่นะคะ
ร้อนมาก ก็ตอนนี้เราเรียกแท็กซี่อยู่นะคะ ร้อนมากอ่ะ
รถติดไฟแดงนานมาก บางทีนะไฟเขียวแล้วค่ะ ก็ไม่มีแท็กซี่มาสักคันเลยค่ะ ก็เลยถ่ายนกพิราบนะ มาเป็นเพื่อนเล่นค่ะ หนึ่งอะมาหลบแดดอยู่ในเต็นท์พี่วินมอเตอร์ไซค์
หนึ่งได้ขึ้นแท็กซี่แล้วค่ะ ดีใจมาก
แล้วตอนนั่งรถนะจะดูอยู่ข้างทางค่ะ เพราะไม่เคยมาแถวนี้เลย แล้วก็ตอนนั่งค่ะ ก็จะเปิด Google Map ไปด้วยตลอดทางเลยนะคะ
เพราะว่ากลัวหลง
ก็ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะที่ ที ซี ดี ซี
มาถึงแล้วนะ เดี๋ยวเราไป เดินไปที่จัดงานกันดีกว่าค่ะ ไปกันเย้เย้เย้เขิน
ก็คือหนึ่งอ่ะเขินผู้คนมากเลยนะคะ ก็เราเข้าลิฟต์กันค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้น เอ็ม นะคะ แล้วก็ถึงที่จัดงานแล้วค่ะ Biblio Homemade นะ พอลงทะเบียนนะคะ เราก็จะได้คูปองมาสองใบ ว้าว งานเขาตกแต่งได้น่ารักมากๆเลยค่ะ มีน้องบีบี้มาต้อนรับด้วยนะ แล้วก็มี backdrop นะคะ จากหนังสือแม่มดกิกิผจญภัย
ขอให้วัยเยาว์ของเราเป็นนิรันดร์
แล้วก็จากหนังสือเรื่อง The Wild Cafe ค่ะ คาเฟ่สำหรับคนหลงทางใช่เขาดูน่ากินมากเลยอ่ะ หนึ่งก็มีความอยากถ่ายรูปกับ backdrop มาก อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในงานค่ะ จะมีจัดแสดงหนังสือที่เป็นผลงานเด่นนะคะ ของสำนักพิมพ์ Biblio มีเรื่องแม่มดกิกิผจญภัยด้วยค่ะ เล่มหนึ่งถึงเล่มห้าเลย มีหนังสือที่ใช้เทคนิคหน้าปกพิเศษด้วย
ทุกเล่มมาคือสวยมาก
แล้วก็จะมีเล่มแรกๆนะคะ ของสำนักพิมพ์ Biblio
ใครทันเรื่องจดหมายรักฉบับสุดท้ายบ้าง แล้วก็หนังสือนะคะที่มีของแถมแบบพิเศษค่ะ โห ของแถมเขาอลังการมากๆเลยอ่ะ มีกระเป๋าผ้าด้วยนะ น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็ยังมีเซตโปสการ์ดอีก และอีกด้านนะคะ ก็เป็นหนังสือที่นักอ่านอ่ะ พูดถึงกันมากที่สุดเด่นๆเลยอะค่ะ
ที่
ก็คือบ้านวิกลคนประหลาดนะ สนุกมากหนึ่งอ่านแล้วค่ะ อยากแนะนำมากๆเลยนะ สนุกจริง แล้วก็มีโต๊ะนะคะที่เป็นหลากหลายขั้นตอนก่อนเข้าโรงพิมพ์ อันนี้นะคะก็เป็นกระดาษที่เขาใช้ทำหน้าปกหนังสือค่ะ คือสวยมากนะ ตัวนี้หนึ่งตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะ
อันนี้เป็นปกหนังสือจากเรื่อง Origin Story และอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น pop-up ค่ะที่แถมกับหนังสือเขาประกอบให้ดูด้วยนะ น่ารักมากเลยอ่ะ
และที่ชอบสุดๆนะคะ เขายกโต๊ะบอกมาให้ดูของจริงกันเลยค่ะ
แอบกระซิบว่าเห็นนะต้นฉบับหนังสือเล่มใหม่ด้วย
แล้วก็ยังมีกิจกรรม Biblio Books Journey
ให้เราได้เล่นเกมกัน คนชนะจะได้ของรางวัลพิเศษด้วยค่ะ แล้วก็มีให้ทำ Homemade Book Cover นะคะ ที่ในงานอ่ะเขาจะเตรียม character น่ารักน่ารักจากปกหนังสือของ Biblio ให้เราอ่ะมาตกแต่งโปสการ์ดด้วยค่ะ หนึ่งอ่ะไม่ค่อยเก่งศิลปะเลยนะ ก็เลยเอามาลองวางดูค่ะ ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะ พอออกมาแล้วอ่ะมันก็โอเคอยู่นะคะ ก็เลยเริ่มติดกาวค่ะ หนึ่งดูตัวเองแล้วอ่ะตั้งใจทำมากๆเลยอ่ะ ก็ได้ออกมาประมาณนี้นะคะ แต่ว่ายังไม่เสร็จนะ พักการทำการนะคะ มานั่งทานเบรกกันค่ะ เพราะว่าเริ่มหิวแล้ว
ขนมข้างในอ่ะก็จะมีประมาณนี้
หนึ่งอ่ะหิวมาก แกะขนมปังก่อนเลยค่ะ กินไปนะก็ฟัง Stage Talk ไปด้วย มีพี่ที่นั่งอยู่ข้างๆนะคะ ถามว่าน้องหนึ่งเนี่ยทำอะไรอยู่นะ ก็เลยบอกไปว่าเออถ่าย YouTube อยู่ค่ะ น้องหนึ่งก็แกะขนมแยมโรต่อเลยนะ รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยหิวมากค่ะ แต่ว่าแยมโรเนี้ยคืออร่อยมาก ส่วน Stage Talk นะคะ ก็มีร่วมพูดคุยค่ะถึงหนังสือเล่มใหม่นะกับนักแปลนะคะ แล้วก็บรรณาธิการ
รวมถึง
พูดคุยกับเหล่าบรรณาธิการใหญ่ในหัวข้อสำนักพิมพ์เขาทำอะไรกัน มาทั้งสำนักพิมพ์ Biblio เอง สำนักพิมพ์แซลมอนนะคะ แล้วก็สำนักพิมพ์ Avocado Books ค่ะ
สุดท้ายก็มีร่วมพูดคุยกับนักวาด
เบื้องหลังนะคะ การทำงานของศิลปินผู้ออกแบบปกหนังสือให้กับสำนักพิมพ์ Biblio ค่ะ
ปกของทุกคนน่ะคือสวยมากๆเลย
ตอนหนึ่งฟัง Stage Talk นะคะ ก็นั่งทำการ์ดไปด้วยค่ะ สรุปก็คือทำเสร็จแล้วนะ ก็เลยไปหย่อนตู้ Biblio Post ค่ะ ก็มีพี่นะคะที่ทำรีวิวหนังสือเหมือนกันทำการ์ดให้หนึ่งด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ การ์ดอะน่ารักมากๆเลย ก็กิจกรรมสุดท้ายนะคะ ที่หนึ่งไปทำก็คือสอยดาวค่ะ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย ต้นไม้เขาน่ารักมาก
ก็หนึ่งเลือกเป็นอันนี้นะ ข้างหลังก็จะมีคำทำนายให้ด้วยค่ะ
หนึ่งได้เป็นพวงกุญแจน้องบีบี้มานะคะ
ก็เสร็จงานแล้วนะคะ ก็จะได้กล่อง Biblio Homemade กลับบ้านกันค่ะ
ก็งานนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่บ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นเลย หนึ่งก็อยู่จนจบงานเลยค่ะ แล้วก็ถือกล่อง Biblio Homemade กลับบ้านกัน
นี่ค่ะทุกคนหนึ่งกลับมาถึงห้องแล้วนะคะ ก็หนึ่งได้กล่องอันนี้มาด้วยนะ จากงาน Biblio Homemade ค่ะ กล่องเขาน่ารักมากเลยอ่ะ เป็นครบรอบสามปีนะคะ ของสำนักพิมพ์ Biblio ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากล่องข้างในอ่ะจะเป็นอะไร ก็เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ กล่องเขาแข็งแรงมากเลยนะหนึ่งหิ้วลง เอ็ม อาร์ ที อะไรเงี้ยก็คือโหยังสภาพดีมากๆเลยค่ะก็เรามาแกะพร้อมกันเลยดีกว่านะ ในกล่องนี้ก็จะเป็นประมาณแบบนี้เอ้ย <laughs> ก็อย่างแรกนะคะ ก็จะได้เป็นแก้วน้ำน่ารักมาก ก็จะเป็นมาสคอตของเขานะคะ ชื่อน้องบีบี้นั่นเอง เป็นแมวสีดำค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างใน ขอบคุณมากเป็นแก้วน้ำเขาน่ารักมากเลยค่ะ น้องบีบี้ฝากน้องบีบี้ด้วยนะคะ แล้วก็ข้างในก็จะมีเป็นแผ่นหอมค่ะ ก็เป็นน้องบีบี้ถือดอกไม้นะคะ เหมือนกับแก้วน้ำเลย ก็เดี๋ยวเรามาแกะแผ่นหอมกันดีกว่าค่ะ เป็นแบบนี้น่ารัก น่ารักมาก ยังไม่ได้กินเท่าไหร่นะ คงต้องแกะซองก่อนนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะ เขาดูใส่ใจ detail มากๆเลยค่ะ ถัดมาก็เป็นสติกเกอร์นะคะ รูปน้องบีบี้นะคะมาสคอตของ Biblio นะ ก็จะมีหลากหลายท่าทางมากๆเลยค่ะชอบที่น้องเขามีไฝใต้ตาด้วย ไฝใต้ตาด้านซ้ายนะ น่ารักมากค่ะ ใช่ แล้วก็ข้างหลังก็จะมีเป็นสติกเกอร์นะคะ ก็เหมือนจะเป็นร้านหนังสือ เดี๋ยวเรามาแกะดูดีกว่า อ๋อเขามีหลายแผ่นมาก ก็จะเป็นแบบนี้นะคะสองอัน ถัดมานะคะ ก็จะเป็นแผ่นแนะนำของสำนักพิมพ์ค่ะ สามปีแล้วนะที่อ่านหนังสือมาด้วยกันค่ะ ว้าว น่ารักมากเลยอ่ะ แผ่นแนะนำเป็น Biblio Town นะคะ ก็จะเป็นต่างๆ เอ้ยหนึ่งชอบอันเนี้ย คือแพนกวินอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะแล้วอีกด้านก็จะเป็นแบบนี้ character เด่นของ Biblio นะคะ ก็จะมีแบบ fact ของ Biblio ด้วย Biblio นะคะ ออกหนังสือมาทั้งหมด แปดสิบสี่ เล่มแล้วค่ะว่าเยอะมากเลยอ่ะ ยินดีด้วยนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นโปสการ์ดค่ะ นี่โอ้โหมาเยอะมากเลยอะน่ารักอะบีบี้นั่งอยู่บนแบบหนังสือแล้วก็มองชั้นหนังสือ ก็บีบี้แอบไปหนีเที่ยวนะ แล้วก็เป็นร้านหนังสือ Biblio นะคะ น่ารักมากเลยอะ ก็โปสการ์ดมีทั้งหมดห้าแผ่นนะคะ น่ารักมากเลยอะและสุดท้ายนะคะที่เป็นไฮไลท์เด็ดของ art กล่องนี้นะคือ นี่ค่ะหนังสือเล่มใหม่ของ Biblio งิโมโตะซัมโปะ <laughs> ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ อย่างน้อยวันนี้ฉันก็มีสิ่งที่ชอบค่ะ เขาบอกว่าบางครั้งการใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยก็ไม่ได้ไร้ความหมายนักหรอกนะ คนเขียนหนังสือเล่มนี้นะคะเป็นคนเขียนเดียวกับคนที่เขียนเรื่องตับอ่อนเธอนั้นขอฉันเธอนะด้วยค่ะอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราลองมาแกะข้างในกันดูดีกว่านะ ว้าว น่ารักมากเลยอ่ะ จะเป็นข้างหลังนะคะ น่ารักอ่ะ มันน่ารักจัง ก็จะมีแบบที่คั่นหนังสือกับโปสการ์ดนะคะ โอ้ ไม่ใช่โปสการ์ดแหละทุกคน มันคือ มันคือสติกเกอร์นะคะ ตอนแรกหนึ่งนึกว่าเป็นโปสการ์ดซะอีก ว้าว น่ารักมากอ่ะ ขั้นกว่าของโปสการ์ดคือแจก <laughs> สติกเกอร์นะคะ แล้วยังไม่จบนะในงานเขามีสอยดาวด้วยค่ะทุกคนหนึ่งก็สอยดาวมานะหนึ่งเลือกเป็นอันนี้นะคะ ที่เป็น เอ้ยหนังสืออะไรอย่างงี้ แล้วข้างในนี้นะคะเขาบอกว่าช่วยอยู่ในหนังสือเล่มถัดไปที่อ่านค่ะ ว้าว แล้วหนึ่งสอยดาวได้อะไรคะโหมันมีหลายอย่างมากเลยนะ มันมีทั้งหมวก เสื้อ หมอนน้องบีบี้นะคะ แล้วก็มีอะคริลิกที่เป็น stand แล้วก็อันสุดท้ายก็คือหนึ่งได้ <laughs> พวงกุญแจน้องบีบี้ค่ะ ก็คือได้อันอันเล็กที่สุดของเขาที่เขามีเลยนะ อย่างรู้สึกว่าวันที่หนึ่งไปอ่ะ <laughs> ไม่ไม่ค่อยมีดวงกับเขาเลยอ่ะ เพราะว่าเขาจะมีให้เล่นเหมือนเกมเศรษฐีแล้วก็ไปตามเมืองต่างๆของ Biblio นะคะ แล้วก็เป็นหนังสือเล่มถัดถัดไปถัดไปอะไรเงี้ย โอ้หนึ่งได้ที่โหลทุกรอบเลยอ่ะ แล้วคนชนะเขาจะได้เข็มกลัดนะคะ ก็คือหนึ่งไม่ได้ ก็คืองานที่หนึ่งไป Biblio Homemade นะคือน่ารักมากๆเลยนะ งานอ่ะ มันก็จะมี standee ต่างๆอ่ะอุ้ยแบบอลังการมากเลยค่ะ ทั้งของกิกกี้นะของ The Perk นะคะ ขอให้วัยเยาว์ของเราเป็นนิรันดร์นะ แล้วก็มีของ Being ด้วยค่ะ ก็คือ The Wild Cafe นะคะ ให้เราไปถ่ายรูปด้วยหนึ่งอ่ะชอบที่มันเป็นหนังสือแล้วก็ทำเป็นก้อนเค้กมากๆเลยค่ะ งานที่หนึ่งอ่ะรู้เลยว่าเขาตั้งใจทำมากๆเพราะว่ามันมีกิจกรรมให้เราทำหลายอย่างนะ ทั้งสอยดาว แล้วก็มีทำปกโปสเตอร์นะคะหรือให้ตกแต่งโปสการ์ดของตัวเองนะแล้วก็ให้หย่อนนะคะ เขียนความรู้สึกให้กับทางสำนักพิมพ์นะคะหนึ่งก็ทำมาด้วย แล้วก็เขาก็จะมี character หลาย ๆ อย่างในตัวการ์ตูนนะให้เราแบบมานั่งตัดแปะอะไรเงี้ยหนึ่งอะเห็นคนอื่นนะทำแบบน่ารักมาก ๆ เลยอะรู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่สนุกมาก ๆ เลยค่ะ บางคนก็ใช้เวลาแบบนานมาก คือแบบเออทุกคนแบบตั้งใจมากๆแล้วก็ในงานแล้วเขาก็ยังมีแบบ talk กับนักวาดปกนะบรรณาธิการใหญ่นะคะ แล้วก็กับนักแปลด้วยอ่ะ คือในงานนะคือน่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็ staff ทุกคนของทางสำนักพิมพ์คือใจดีมากๆเลยค่ะ ดีด้วยนะคะ ครบรอบสามปีของ Biblio แล้วก็ Biblio เป็นสำนักพิมพ์ที่หนึ่งรู้สึกว่าสัมผัสได้ถึงความตั้งใจในการทำหนังสือเขาทุกเล่มเลยอ่ะเขาจะมีแบบ detail เล็กๆน้อยๆค่ะที่ตอนอ่านนักอ่านอย่างเราเออมันสัมผัสได้เลยครับแล้วก็หนึ่งอ่ะชอบหนังสือของ Biblio มากๆเลยนะ ก็ขอให้สำนักพิมพ์อยู่ไปแบบ อันนี้สามปีใช่ไหมขอให้อยู่ไปถึงแบบสามสิบสี่สิบปีเลยนะคะ แล้วก็หนึ่งก็จะอ่าน ผลงานของ Biblio เรื่อยๆเลยนะหนึ่งชอบมากเลยค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หนึ่งแน่นะคะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย